ผมนาย Shorty Bluejova กับ Palworld อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยครับจะเริ่มทำฟาร์มนะฮะฟักไข่เพื่อที่จะหาตัวเทพหรือก็คือตัวที่มี status ตามที่เราต้องการทุกประการนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวเราก็เริ่มกระบวนการสร้างบ้านกันเลยก็แล้วกันนะครับผมก็วาง Pal Box ไว้ก่อนนะครับผมวางไว้บริเวณใกล้แม่น้ำต้องเรียกว่าแอ่งน้ำจะดีกว่าเนาะเพราะว่าผมจะได้เก็บแร่ได้ครบทุกก้อนนะครับนี่ไงอยู่ในอาณาเขตแร่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็มันจะได้ไม่ตกเขาฝั่งนี้ครับผมกลัวพวกโปเกมอนมันตกมาฝั่งนี้ไงก็เลยวางไว้ฝั่งนู้นหน่อยนะครับก็จะมีพื้นที่ที่เป็นน้ำด้วยไม่เป็นไรครับเผื่อในอนาคตมีอะไรให้ทำเกี่ยวกับน้ำอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ยังไม่มีนะมโนไว้ก่อนทีนี้ปัญหาคือหน้าบ้านครับเนื่องจากอาณาเขตของ Pal Box เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากพอกับที่ผมคิดไว้ครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะขยายมาถึงตรงนี้เพื่อที่จะปิดทางเข้าแบบง่ายๆได้ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปิดทางเข้าไว้แหละแต่แค่มันไม่ได้อยู่ในอาณาเขตของ Pal Box มันจะทำให้ของเนี่ยมีการเสื่อมสลายไปตามเวลาก็เป็นว่าค่อยมาดูเป็นระยะระยะก็แล้วกันเนาะเมื่อเราวาง Pal Box เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะกลับไปที่บ้านก่อนนะครับเพื่อที่จะเตรียมทรัพยากรมาครับของ ซึ่งผมก็ได้มีการคำนวณมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าผมจะต้องใช้อะไรบ้างเท่าไหร่ครับผม และเนื่องจากน้ำหนักเกินนะครับก็ต้องค่อยๆเดินไปนะครับหรือว่าใช้ slingshot ในการพาตัวเองไปอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งตอนนี้ดีแล้วนะเวอร์ชัน 1.4 เขาทำให้เราเดินได้แล้วแม้น้ำหนักเกิน พอมาถึงแล้วผมก็จะ craft กล่องก่อนเลยเป็นอย่างแรกครับแล้วก็จะเอาพวกทรัพยากรต่างๆที่เราขนมาเมื่อกี้นี่แหละครับไว้ที่นี่ก่อนเลยครับผมเพื่อที่จะให้โปเกมอนเนี่ยช่วยกัน craft ของครับ ยังไม่ทันได้สร้างบ้านเลยครับพวกศัตรูมาบุกนะครับเดี๋ยวผมดูหน่อยซิว่ามันมาบุกตรงไหนนะฮะ เรียกได้ว่ามันไม่สามารถมาหาผมได้เลยจะดีกว่านะครับแบบนี้ก็ยิงฟรีไปเลยดิไปไปไปเอามีตัวบินไปไหนด้วยนะไม่เป็นไรครับพี่ยิงเลยละกัน <laughs> สบายแล้วครับแบบนี้เพราะว่าศัตรูมันไม่สามารถที่จะมาบุกบ้านผมได้นะครับแต่ว่ามันมีทางเข้าอีกทางหนึ่งนะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันจะมาบุกได้หรือไม่ได้ โอเคทีนี้ผมก็จะเรียกพวกโปเกมอนที่ผมใช้ในฐานที่แล้วเนี่ยแหละครับเอามาใส่ไว้ก่อนเลยครับผมก็ยังไม่ทำฟาร์มนะตอนนี้ขุดแร่ไปก่อนครับเดี๋ยวทำฟาร์มทีหลังเนาะ หลังจากนั้นผมก็ทำกล่องให้อาหารพวกน้องๆนั่นเองครับไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆไม่มีอาหารกินและเดี๋ยวจะซวยนะครับผมนี่ไงเตรียมมาให้ซะเยอะเลยครับ 4,000 กว่าชิ้นนะฮะไม่พอก็ไม่รู้จะว่ายังไง หลังจากนั้นผมก็สร้างออนเซ็นขึ้นมาแล้วก็พวกเตียงต่างๆด้วยนะครับพวกโปเกมอนมันจะได้มีที่นอนกันเอาล่ะตอนนี้ก็สร้างที่อยู่อาศัยสำหรับการนอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมลืมทำไปอย่างหนึ่งว่ะทำอะไรรู้เปล่าแปลงเพาะปลูกไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำอาหารให้กับเหล่าโปเกมอนกินใช่ไหมครับก็อาจจะทำเบอร์รี่ก่อนเพื่อที่จะได้ให้มีข้าวกินแล้วก็จะไปทำข้าวอันนี้ก็ต้องปลูกรอไว้เพื่อใช้ในการผสมพันธุ์โปเกมอน ซึ่งผมก็เลือกทำเลริมน้ำตรงนี้เลยครับผมเป็นไง ดูดีดูดีปลูกผักก็คือปลูกริมน้ำนะฮะแล้วก็ต้องปลูกข้าวด้วยแต่ว่าข้าวเนี่ยแปลงมันจะใหญ่กว่าเบอร์รี่นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผมแล้วผมก็มีเพนกวินกับน้องผักเนี่ยเรียกว่าน้องผักเลยแล้วกัน สองคนนี้เขาช่วยทำการเพาะปลูกแล้วก็รดน้ำให้ได้อยู่แล้วเนาะสบายสบาย แต่ถ้าเกิดอยากปลูกผักไวกว่านี้ใช้น้องลีลีนก็ได้นะครับแต่น้องลีลีนเขาจะไม่ช่วยขนของนะครับ ส่วนต่อมาที่เราจะทำเลยก็คือมิลนั่นเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการแปรรูปข้าวนะครับให้กลายเป็นแป้งสาลีเพื่อใช้ในการทำเค้กนั่นเองนะครับคือวิธีทำก็ง่ายๆแหละเราก็แค่ ไปผลิตข้าวมาได้ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็เอาข้าวนี่แหละไปทำเป็นแป้งได้เลยแค่นี้เลยครับผมแต่ว่ามันต้องใช้น้ำนะครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องหาตัวที่สามารถพ่นน้ำมาเพิ่มนะครับถ้าเกิดว่าเอามาอย่างละตัวเนี่ยอาจจะทำงานนี้ไม่ทันก็ได้นะครับ ซึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับก็คือเพนคิงนี่แหละครับเพราะว่าอเนกประสงค์ไงทำได้หลายอย่าง แต่ถ้าเกิดอยากให้มาพ่นน้ำอย่างเดียวเลยก็คือใช้เจ้านี่ก็ได้นะครับคือเจ้านี่เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับพวกบอสมังกรอ่ะเนี่ยแถวเนี้ยหรือไม่ก็โซนนี้ก็ได้ครับมีให้จับเหมือนกันมันจะอาศัยอยู่ในน้ำนะส่วนตัวที่พ่นน้ำเก่งๆก็บอสมังกรนั่นแหละครับอยู่ที่เดียวกับไอ้แก๊งเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันเป็นบอสเนาะ ไม่ทันไรก็มีคนมาบุกอีกแล้วครับซึ่งเขายังคงมาบุกเหมือนเดิมเลยไม่รู้จักเข็ดไม่รู้จักหลาบจริงๆไอ้พวกนี้งั้นก็ rocket launcher ไปเลยเลยกันทีเดียวแตกหมดจ้าแล้วพี่จะปีนต้นไม้ทำไมเนี่ย หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มทำเล้านะครับเพื่อให้พวกสัตว์เนี่ยมาอยู่ในนี้แล้วก็คอยผลิตทรัพยากรให้กับเรานั่นเองครับมีอันเดียวก็พอแล้วเนาะและ combo ต่อเนื่องเลยครับก็คือสถานที่สำหรับการผสมพันธุ์นะครับก็วางตรงไหนดี วางใกล้ๆกันก็แล้วกันนะครับวางสัก2อันก็ได้นะเพราะถ้าเกิดอันเดียวบางทีมันอาจจะผลิตให้เราไม่ทันมาหมายถึงไข่นะไข่อาจจะผลิตให้เราไม่ทันก็ได้นะครับ แล้วเวลาวางพวกคอกสัตว์นะครับอย่าวางให้มันจมดินนะถ้าเกิดว่าวางจมดินเนี่ยแล้วไข่มันฟองเล็กมากเกินไปอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่สามารถเก็บไข่ได้นะครับแต่อันนี้ผมจะเลี้ยงตัวใหญ่ๆไงไข่ก็ไม่น่ามีปัญหาน่าจะเก็บได้หมดนะครับ คราวนี้ผมก็จะวางถาดอาหารไว้ในนี้ด้วยนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าไม่ให้น้องเขาออกมากินข้าวด้านนอกครับก็คือผสมพันธุ์กันแล้วก็กินข้าวกันอยู่ในนี้เลยครับผมคือในอัปเดต patch 1.4 อ่ะ GM เขาบอกว่าโปเกมอนที่เอามาผสมพันธุ์อ่ะมันจะไม่หิวแล้วแต่ผมก็ยังเห็นน้องๆแวะมากินข้าวอยู่นะ หลังจากนั้นผมก็วางตู้เย็นนะครับเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยเอาผักมาเก็บเอาผลผลิตต่างๆเช่นนมเช่นไข่ไก่เงี้ยเอามาเก็บไว้ที่นี่ให้หมด แต่ท่านผู้ชมต้องมาที่ถาดอาหารก่อนนะครับแล้วก็ทำการแยกของแบบนี้ครับเพื่อไม่ให้น้องเนี่ยเอา item ที่ไม่ใช่อาหารมาใส่ในนี้คือไอเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทำอาหารถูกไหมครับอันนี้เราให้น้องกินก็ทำการขยายแบบนี้ได้เลยนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับเราสามารถกดชิปค้างไว้ได้แล้วก็เมาส์ซ้ายเนี่ยลากออกจากกันได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็เอาโปเกมอนเข้ามาทำการแช่แข็งครับเพราะว่าจะให้เพนกวินเป็นรดน้ำเป็นหลักไงก็เอาใครก็ได้ที่แช่แข็งเยอะๆนะครับมาใส่เอาไว้ ส่วนตัวที่แช่น้ำแข็งได้ก็มีเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะเพนกวินราชาเนี่ยมันทำได้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สั่งให้เขาอยู่ที่ตู้เย็นอ่ะเขาจะไปทำอย่างอื่นแทนนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะหาตัวที่มันสามารถทำงานได้อย่างเดียวอย่างเช่นเม่นหิมะซึ่งเจ้านี่มันไม่มีเกิดตามธรรมชาตินะครับผมฟักไข่ได้มาแล้วก็ได้มาจากการช่วยเหลือพวกแก๊งล็อกเก็ตอ่ะได้มาเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็ไปหาตัวที่มันง่ายกว่านั้นนะครับอย่างเช่นชิลเลตก็ได้ครับคือชิลเลตเนี่ยเขาจะแช่แข็งเป็นหลักเลยเรื่องเก็บพงเก็บผักเขาไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะฮะก็มันอยู่ที่เดิมเลยอ่ะก็คือจะมีบริเวณโซนหิมะเล็กนะครับโซนหิมะใหญ่ก็มีนะครับหรือแม้กระทั่งที่มันอยู่เป็นบอสอ่ะจำได้ใช่ป่ะมันอยู่แถวๆนี้แหละที่เป็นบอสอ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจิ้งจอกน้ำแข็งนะครับจะอยู่โซนที่เป็นหิมะเล็กนั่นแหละตัวนี้จะสามารถแช่แข็งให้เราได้อย่างเดียวที่เลเวล2อันนี้จะดีกว่าชิลเลตด้วยจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่ทำได้นะแต่เลเวลอาจจะต้องสูงสักหน่อยครับผมส่วนตัวท็อปเลยก็คือม้าบินนั่นเองนะครับตัวนี้คือแช่แข็งขั้น4เลยครับทำได้อย่างเดียวโหดสุดแล้วล่ะ ทีนี้ตัวที่เราต้องใส่มาเพิ่มนะครับก็คือวัวนะฮะแล้วก็ไก่เนาะแล้วก็ผึ้งครับผมอันนี้แล้วแต่ใส่อย่างละตัวก็ได้ครับหรือว่าใครอยากจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ส่วนสถานที่จับนะครับไก่นี่ไม่ต้องอธิบายก็ได้มั้งเกิดมาก็เจอทุกคนอยู่แล้วส่วนวัวเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายของใบไม้สีแดงนะครับอยู่กันเยอะแยะเลยครับผมสำหรับผึ้งนะครับจะอยู่บริเวณที่มีน้ำแข็งจำได้ไหมและมีภูเขาไฟด้วยครับโซนนี้แหละครับจะเจอผึ้งเยอะมาก เพื่อป้องกันไม่ให้มันไปทำหน้าที่อื่นนะครับก็แนะนำนะว่าให้จับมันยกขึ้นมาก่อนนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนคอมมาแล้วนะให้กดตัว V แทนนะครับแล้วก็โยนใส่เข้าไปแบบนี้แค่นี้แหละเสร็จแล้วนะครับมันปลอดภัยกว่าที่ปล่อยสเปซสปาเพราะว่า monster เกมนี้เป็นไรไม่รู้ชอบไปทำในสิ่งที่เราไม่ให้ทำ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาสัตว์เข้ามาทำงานที่เดียวกันเยอะๆมันอาจจะหลุดการทำงานก็ได้นะครับอย่างเช่นผมเอาเข้ามา6ตัวมันจะหลุดไป2ตัวก็จะทำงานพร้อมกันแค่4ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะให้มันทำงานพร้อมกันเยอะๆก็สร้างคอกเยอะหน่อยก็ได้นะครับแบ่งกันไปเลย1คอก4ตัว1คอก4ตัว หลังจากนั้นก็ทำเตาสำหรับทำอาหารขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะครับรอทำอาหารเพียงอย่างเดียวเลยครับผมแล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงที่เราจะเอามาใช้ในการเผาเนี่ยมีหลายตัวเลยนะครับที่เราเจอตั้งแต่แรกๆเนาะแต่ว่ามันเผาไฟขั้นหนึ่งไงถ้าเกิดว่าอยากจะเผาเยอะหน่อยก็อาจจะเป็นพวกเต่าไฟอย่างเงี้ยเนาะนกไฟหรือไม่ก็ใครเวลสูงๆแล้วก็ไปจับไอตัวนี้มาก็ได้ครับโจมันไทนะอันนี้ธาตุไฟเนาะเผาขั้น4เลยทีเดียว แต่ในเคสเนี้ยผมจะเลือกนกไฟเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอาหารเนี่ยจะให้เขาไปช่วยขนของด้วยนั่นเองเพราะว่าที่นี่เรามีการขุดแร่อยู่ด้วยใช่ไหมด้านหลังนั่นแหละครับจะได้มีการช่วยกันขนส่งให้มันมากขึ้นเร็วขึ้น ทีนี้มาดูสถานที่จับกันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเป็นนกไฟเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณโซนที่เป็นภูเขาไฟนั่นแหละครับด้านซ้ายล่างนะครับเจอง่ายมากเลยครับและอยู่เป็นคู่ๆด้วยนะ ส่วนตัวต่อมาเป็นเต่าไฟก็จะอยู่ใกล้ๆกับนกไฟเมื่อกี้นี่แหละครับเรียกได้ว่าไปเกาะเดียวจับมาให้หมดเลยก็แล้วกัน ส่วนมังกรไฟก็มีให้จับนะครับ จะอยู่ที่เกาะด้านซ้ายครับ เกาะที่ตำรวจเขาชอบมาไล่เรานั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยอยู่เกาะด้านซ้ายนะครับ ทีนี้แถมอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เผาไฟด้วยขุดแร่ด้วยเนี่ย ก็คือจะต้องมาจับเจ้านี่เลยครับแมกมาไคเซอร์ครับ เจ้านี่เนี่ยก็จะมีให้จับ 2 ที่ครับ ที่แรกคือเกาะต้องห้ามด้านขวาบนนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือบริเวณภูเขาไฟนั่นเองครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นบอสนะ ถ้าเกิดหาทางเข้าไม่เจอมาดูแถวๆนี้นะครับ พิกัดลบ430 และก็ลบ530 ครับ มันจะมีทางเข้าอยู่ เมื่อเตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำเค้กได้เลยนะครับผม เค้กก็ส่วนประกอบตามที่เห็นเลยครับ ใช้แป้งเนาะ5หน่วยนะครับ แล้วก็เบอร์รี่ 8 นม 7 ไข่ 8 แล้วก็น้ำผึ้ง2ครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถทำได้ทุกรายการแล้วนะครับ เพราะเราเตรียมการมาไว้หมดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมก็ทำเครื่องฟักไข่รอนะครับ ซึ่งมันทำได้ตั้งแต่เลเวล 7 แล้วแหละ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการผสมพันธุ์และ โดยผมจะผสมอนุบิสกันละกัน เนื่องจากเป็นตัวที่ทำงานบ้านค่อนข้างเก่งครับ แต่ถ้าเกิดเรื่องต่อสู้เนี่ยจะต้องรอไปจับตัวบอสจะดีกว่าครับ ตัวผสมอาจจะไม่ได้เก่งเท่าตัวบอส แล้วสูตรผสมอนุบิสมีหลายตัวมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวแรกๆที่เราหาได้ก่อนละกันก็คือนี่นะครับชิลเลตนะครับ ตัวนี้จะต้องผสมกับคิวเวิร์นซึ่งคิวเวิร์นมันอาจจะอยู่ไกลจากบ้านเราไปหน่อย ถ้าเกิดเทียบกับชิลเลตชิลเลตมันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นคิวเวิร์นเนี่ยมันจะต้องมาโอ้ยเกือบถึงทะเลทรายเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราแวะไปจับอนุบิสเลยก็ได้ถ้าเลเวลถึงอะนะ ถ้าเวลไม่ถึงก็อาจจะจับตัวนี้ไปก่อนก็ได้เพราะว่าเลเวล23 เอง อีกสูตรหนึ่งก็คือเพนคิงนะครับ ตัวนี้จะต้องเอาไปผสมกับนี่เลยบูชิซามูไรพ่อลูกอ่อนนั่นเอง เจ้าเพนคิงเนี่ยมันจะอยู่โซนใบไม้แดงใช่ไหมครับ เป็นบอสเลเวล15 ส่วนบูชิเนี่ยจะอยู่ที่เราไปจับวัวนั่นแหละเลเวล23 เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสูตรนี้มันน่าจะหาได้ง่ายกว่าอีกสูตรหนึ่งนะ จริงๆมีอีกสูตรหนึ่งง่ายกว่านี้นะครับ ใช้กระเบนฟ้าตัวนี้ไปผสมกับไดโนเสาร์ฟ้า แต่พอดีผมไม่มีตัวขี้เกียจไปจับไง แล้ว2ตัวนี้มันหาง่ายด้วย ถ้าเป็นไดโนเสาร์ฟ้าเนี่ยอยู่บริเวณนี้เลย ส่วนกระเบนฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวิ่งจากจุดเกิดนะครับมาบริเวณที่มันเป็นชายหาดอะด้านเนี้ยตรงนี้ก็จะมีกระเบนเยอะมากเลยครับก็เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยมันทำง่ายสุดแล้ว จริงๆแล้วมันมีอีกเป็น10 10สูตรเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้เว็บไซต์ของคุณคิมตันกันละกันเดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ให้นะฮะถ้าเกิดชอบเขาก็ donate ให้เขาด้วยนะครับผมอ่ะก็สิ่งที่ในเว็บนี้ทำได้คือเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเอาตัวผู้ตัวเมียผสมกันเนี่ยแล้วเราจะได้ตัวอะไรเนี่ยในนี้เขาจะมีบอกเลยเช่นเอาคาปริทรีผสมกับวอลเซกนะฮะจะได้บูชิเห็นไหมเราสามารถแตะตรงนี้เพื่อเปิดรายละเอียดของ monster ตัวนั้นขึ้นมาได้เลยด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็น Parent Breeding Discovery นะครับอันนี้คือเขาจะให้เราเลือกเลยว่าเราอยากจะได้ตัวอะไรนะครับอย่างเช่นผมบอกว่าผมอยากได้ Anubis มันก็จะปรากฏออกมาเลยว่าใครผสมกับใครแล้วได้อนูบิสเห็นไหมครับ บอกเลยว่ามีเป็น 10 10 สูตรนะครับผม ทีนี้เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าสมมุติเรามีโปเกมอนอยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นผมมีบูชิ มันจะต้องเอาไปผสมกับตัวอะไรเพื่อที่จะได้อนูบิสเนี่ยเขาจะมีสูตรบอกด้านล่างเลยพูดง่ายๆคืออยากได้ตัวอะไรให้เลือกด้านซ้าย และถ้าเกิดเรามีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ให้เลือกด้านขวานะครับ มันจะบอกสูตรที่เหลือออกมาว่า มีอะไรผสมกับตัวที่เราเลือกจะได้อนูบิสนั่นเอง ส่วนอันที่ 3 ที่ทำได้นะครับ Pal Breeding Matrix นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเรามีพ่อจะผสมเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะก็ถ้าเกิดเลือก Anubis ก็กดตรงนี้เลยป้าบ มันก็จะโชว์เลยว่า Anubis บวก Rambo เนี่ยจะได้ตัวนี้ Anubis บวกตัวนี้จะได้ตัวนี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่ทำได้อันนี้สำหรับผมเด็ดสุดเลยนะครับ อันนี้คือเขาจะคำนวณให้ว่าถ้าเกิดเรามีพ่อพันธุ์ตัวไหน และเราอยากได้ลูกตัวไหน มันจะต้องผสมอะไรไปยังไงบ้างถึงจะได้ ยกตัวอย่างไดฮาวคือหมาป่าใช่ป่ะ ผมอยากจะผสมเป็นอนูบิสทำไงอ่ะ ด้านล่างเขาก็จะบอกเลยว่าเอาไดฮาวผสมกับซีนามอสจะได้แพทเรีย แล้วก็เอาไพรินผสมแพทเรียจะได้อนูบิส พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ คืออันเนี้ยเจ๋งมากมีบอกหมดเลยว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมจะเอาเจ็ตดราก้อนอ่ะผสมให้กลายเป็นอนูบิสทำได้ไหม เพราะว่าเจ็ตดราก้อนมันจะมี ability Legend อยู่นะครับ อันนี้บวกพลังโจมตี Defense อย่างละ 20 และความเร็วอีก 15%พอผมมาดูในเว็บไซต์ก็พบว่า เฮ้ย มันทำได้เว้ย แล้วก็ทำได้แค่การผสมเพียงครั้งเดียวด้วย ก็คือเจ็ตดราก้อนผสมไดฮาวนั่นหมายความว่าผมจะต้องไปจับหมาป่าดีๆ มาเพื่อผสมกับมันนั่นเองครับ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่ามีตั้งหลายสูตรแล้วแต่ละสูตรมันจะแตกต่างกันยังไงใช่ไหม คืออย่างนี้ครับ ลูกที่ออกมาเนี่ยจะมีการสุ่ม Passive Skill จากพ่อจากแม่ รวมไปถึงสุ่มอื่นๆด้วยนะ พ่อแม่ไม่มีแล้วลูกดันมีออกมาอะไรเงี้ยก็มี รวมไปถึง skill โจมตีด้วยนะครับ ก็จะมีการสืบทอดแบบสุ่มๆมาจากพ่อและแม่ด้วย สำหรับ Active Skill เนี่ยมันจะเป็นประเด็นรองครับ เพราะว่าเราสามารถเก็บพวกผลไม้แล้วก็ไปเรียนให้กับพวกสัตว์ได้ใช่ไหมล่ะ ยกเว้นหาไม่เจอจริง ๆ อะไรเงี้ยค่อยไปพิจารณากันแล้วกัน ทฤษฎีจบแล้วเดี๋ยวเราปฏิบัติเลยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำ Anubis ที่ใช้สำหรับการทำงานขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดู ability หรือว่า passive skill ด้วยนะครับ ว่าเราอยากได้ passive skill อะไรนะครับ อย่างเช่นผมจะเอามาช่วยงานใช่ไหมผมก็ควรที่จะเลือก passive skill artisan นะครับ จะได้ทำงานได้เร็วขึ้น 50% แล้วบูชิผมเป็นตัวเมีย ผมก็ต้องหาเพนคิงที่มันเป็นตัวผู้ที่มีความสามารถในการทำงาน ซึ่งผมโชคดีครับ มีพอดีเลยเพนคิงตัวนี้มีความสามารถ work slave ทำงานได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีก 30% ผมก็จะเอา 2 คนนี้เนี่ยแหละครับลากลงมาไว้ด้านล่างให้มาทำงานนะครับ และเราก็ต้องอุ้ม 2 คนนี้ไปไว้ที่เล้าคอกสัตว์ด้วยนะครับ หมายถึงคอกที่เอาไว้ใช้ในการผสมพันธุ์อ่ะเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละใส่เข้าไปทั้ง 2 คนเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งต่อไปเพนคิงดันจำไม่ได้อีกว่าตัวไหนเดี๋ยวแอบไปดูก่อนแล้วกันครับ จะได้อุ้มมาถูก แล้วผมก็เจอแล้วครับ มันคือตัวนี้เนาะที่มี skill work slave เราดูด้านล่างได้นะครับนั่นแหละแล้วก็อุ้มมันมาครับ กดตัว V เนาะเข้าไปใกล้ๆอุ้มได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปหย่อนที่เดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเค้กด้วยนะครับ เพราะว่าเราหาตัวผู้ตัวเมียได้แล้วต้องมีเค้กด้วย โอเคโยนไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งคู่นะครับ เราเข้าไปเช็คได้ที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกอยู่เห็นปะว่าตอนนี้ตัวผู้กับตัวเมียเรียบร้อยแล้วนะครับ และถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไม่ใส่เค้กเข้าไปในนี้ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ใส่เค้กเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแจ้งเตือนนะครับ ว่าให้มาใส่เค้กก่อนนะครับผม แค่นี้แหละ แล้วเราก็รอเวลานะครับ จนกว่า เกจตรงเนี้ยเห็นไหมถ้าเกิดเกจตรงเนี้ยเต็มมันก็จะได้รับไข่ของสัตว์เลี้ยงมานั่นเองครับ ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอนะครับ นี่ไงเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ได้มาแล้วไข่ฟองหนึ่งครับ แล้วน้องก็จะผลิตไข่ฟองต่อไปทันที มันสามารถที่จะมาเก็บทีเดียวก็ได้นะหลาย ๆ ฟองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค อันนี้เก็บเลยกันแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่เครื่องฟักไข่นะครับ ตรงนี้จะมีประเด็นนิดนึงตรงเรื่องของอุณหภูมินั่นเองครับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปก่อน ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าตรงเนี้ยมันหนาวไปครับ เราต้องเพิ่มอุณหภูมิให้กับเขานะครับท่านผู้ชมจะต้องทำการก่อกองไฟขึ้นมานะฮะ ใช้แคมป์ไฟไปก่อนกันแล้วกันนะครับลองก่อขึ้นมาดูก่อน คือโบนัสของการฟักไข่อ่ะมันจะเต็มที่ 100%นะครับ ถ้าเกิดว่าบวก 50%แสดงว่าไฟแค่นี้ไม่พอแล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะต้องเปลี่ยนไปใช้ไฟอีกอันหนึ่งก็คือ นี่เลย Electric Heater นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องใช้ไฟฟ้าไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะให้ไข่ฟักไวจริง ๆ แล้วก็ต้องสร้างเจ้านี่ขึ้นมานะครับ ซึ่งกว่ามันจะปลดล็อกนู่นเลยเลเวล 41 ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเล่นไปไกลแล้วไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งมาเล่นน่ะ ก็ก่อกองไฟแบบนี้เนี่ยแหละครับ และบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ถ้าเกิดก่อกองไฟ 2 อันน่ะจะได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเคย test มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนกับว่ากองไฟเนี่ยมันจะสร้างอุณหภูมิได้แค่นี้เท่านั้นน่ะ ถ้าเกิดอยากจะให้มันมีอุณหภูมิที่สูงกว่านี้ ก็จำเป็นต้องสร้างเครื่องที่ผมบอกนั่นแหละครับผม แล้วไข่ประเภทอะไรเนี่ยมันจะต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือ normal นะครับ จะเห็นว่าวางแค่เจ้านี่อันเดียว มันก็บวก 100%แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นธาตุพืชใช่ไหมก็ 100%เหมือนกัน อันนี้ไฟฟ้า 100%เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุหินธาตุไฟนะครับ แล้วก็มังกรจะเห็นว่ามันบวกแค่ 50%เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้เครื่องที่ผมบอก ก็คือเพิ่มอุณหภูมิให้มันมากกว่านี้นั่นเองนะครับ ส่วนไข่อีก 3 ประเภทนะครับ ก็คือธาตุมืด น้ำแข็งแล้วก็น้ำ อันนี้ไม่จำเป็นต้องมีผิงไฟแต่อย่างใดนะครับ มันก็จะบวกทันทีเลย 100%แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปอยู่ในสถานที่ที่มันมีอุณหภูมิสูงๆ อย่างเช่นทะเลทรายหรือภูเขาไฟเนี่ย บางทีมันอาจจะขึ้นร้อนก็ได้นะ ให้ท่านผู้ชมสร้างเจ้า cooler ขึ้นมา อันนี้ก็จะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีอุณหภูมิที่ต่ำลงนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องใช้โปเกมอนน้ำแข็งด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ 100%อีก ก็นี่เลยครับ Electric Cooler นะครับ มันก็จะเหมือนฮีเตอร์นั่นแหละ แต่นี้จะเพิ่มความเย็นได้มากกว่า และต้องใช้ไฟฟ้าด้วย เอาล่ะคราวนี้เรามาดูไข่ของ Anubis กันบ้างดีกว่านะครับผมฟักมาเรียบร้อยแล้ว3ฟองนะฮะก็ลองดูเลยก็แล้วกันนะครับจะต้องกด F ค้างไว้ด้วยนะครับมันจะเด้งด้านขวาล่างทันทีเลยว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับก็จะเห็นว่าฟองแรกเนี่ย Artisan กับ Work Slave อันนี้ตรงกับพ่อแม่เลย ใบที่2นะครับไม่ตรงครับตรงแค่อันเดียวคือ Work Slave มาดูใบที่3ก็จะเห็นว่าอันนี้ตรงครับ Work Slave กับ Artisan แต่ว่ามี Hard Skin มาด้วย อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับว่าความสามารถ Passive Skill ของลูกเนี่ยมันจะสืบทอดจากพ่อจากแม่ได้เป็นส่วนใหญ่แต่ก็มีบางทีที่มันไม่ได้สืบทอดมาแล้วสุ่มกลายเป็นอย่างอื่นเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ op ที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเราก็ต้องไปหา option อีก2อันที่เราต้องการมาเพิ่มนั่นเอง หลายคนอาจสงสัยว่าถ้าเกิดเราเอาพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ที่มันมี option ซ้ำกันแบบนี้นะมันจะสืบทอดแบบนี้มาได้มากขึ้นหรือเปล่าคำตอบคือดวงล้วนๆเลยครับนี่คือลูกของมันเนี่ยดูเห็นไหมคือมันสุ่มอย่างเดียวสุ่มลูกเดียวเลยนะครับแต่จากการที่ผมทดลองนะถ้าเกิดเราอยากจะได้4 op ทองจริงๆอ่ะหาตัวพ่อกับตัวแม่ที่มี op ทองที่เราต้องการอย่างละ2อันเนี่ยมาผสมกันดีกว่า ยกตัวอย่างเราอยากได้ A B C D พ่ออาจจะมี A กับ B แม่อาจจะมี C กับ D dog อะไรเงี้ยเอามาผสมกันแบบนี้จะมีโอกาสได้4 op มากกว่า มาดู speed ของการทำงานกันครับเป็นไงนี่คือตัวที่ผมผสมมานะเป็นตัวเล็กครับก็จะทำงานได้เก่งกว่าตัวที่เป็นตัวบอสที่ผมจับมาซึ่งเขาไม่มีความสามารถ Artisan นั่นเองครับก็อย่างที่เห็นครับทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็ขยันขันแข็งเอามากๆทีนี้ถ้าเกิดผมอยากจะให้เขาเก่งที่สุดเนี่ยผมก็ต้องทำการผสมต่อนะครับเพราะว่าผมจะต้องได้4 option นะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปศึกษาต่อแล้วว่าเราอยากจะได้ passive อะไร ซึ่งผมก็ดูมาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดผมอยากจะเอา Anubis ไว้ฐานเนี่ยจะต้องมีความสามารถ Swift ก็คือวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก 30% และอีก skill หนึ่งก็คือ Serious นะครับอันนี้จะทำให้ความเร็วในการทำงานเพิ่มขึ้นอีก 20% คราวนี้ผมก็ต้องไปตามจับโปเกมอนที่มันมีความสามารถ 2 อย่างนั้นนะครับและเอามาผสมพันธุ์ให้ใน Anubis ตัวผู้เพื่อที่จะได้เอาไปผสมพันธุ์กับตัวเมื่อกี้ที่เป็นตัวเมียนั่นเองครับ หลังจากนั้นผมก็ไปจับสัตว์มานะครับก็ตัวนี้ได้ความสามารถ Swift มาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวเมีย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือไดโนเสาร์สีฟ้านั่นเองนะครับผมก็ได้ความสามารถซีเรียสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นเพศผู้ด้วยก็จะให้มันผสมกันนะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอไดโนเสาร์สีฟ้าถ้าจับตามธรรมชาติมันจะมี debuff อันนี้ติดมาด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นหมายความว่าผมอาจจะต้องฟักไข่หลายฟองหน่อยเพื่อให้มันได้2 orb ทองตามที่ผมต้องการนั่นเองครับ ทีนี้ผมก็ผสมมาเพียบเลยครับปรากฏว่าแทบจะไม่ได้ความสามารถที่ผมต้องการเลยครับแต่ว่ามีตัวหนึ่งมีความสามารถซีเรียสอย่างเดียวอีกตัวหนึ่งมีความสามารถ Swift อย่างเดียวครับซึ่งผมคิดว่าจะเอา2ตัวนี้นี่แหละมาผสมพันธุ์กันน่าจะดีกว่า2ตัวบนนะเพราะว่า2ตัวบนมันมีกรุตตอนมาแล้วกรุตตอนมันโผล่มาบ่อยมากถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็ดำเนินการเลยกันละกันครับและดันโชคดีด้วยนะที่ออกมาเป็นเพศเมียแล้วก็เพศผู้ครับจะได้ผสมพันธุ์กันได้ ทีนี้ก็อุ้มทั้งสองคนไปใส่ในที่ผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็ใส่เค้กเข้าไปเหมือนเดิมครับ คราวนี้ก็รอดูกันต่อเลยครับ ว่าจะต้องใช้กี่ฟองนะครับโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินครับ ใช้เวลาอัดคลิปนี้นานมาก เอาละในที่สุดผมก็ทำมันขึ้นมาจนได้นะครับ ก็มีความสามารถตรงตามที่ผมต้องการเลยคือ Swift นะเคลื่อนที่เร็ว 30% นะครับ Work Slave นะฮะความเร็วในการทำงานเพิ่ม 30% นะครับ Artisan ความเร็วในการทำงานเพิ่ม 50% แล้วก็ Serious ความเร็วในการทำงานเพิ่ม 20% นะครับ ผมต้องผสม Anubis ขึ้นมาเกือบเกือบ 50 ตัวเลยนะครับ ถึงจะได้ตัวที่ผมต้องการครับ งั้นเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับว่าผมผสมขึ้นมาได้ยังไงเนาะก็อันแรกเลยใช้บูชิผสมกับเพนคิงนะครับเพื่อที่จะเอาความสามารถ Artisan กับ Work Slave จากพ่อจากแม่มานะครับ ทีนี้ผมก็ย้ายมาผสมพันธุ์ไดโนเสาร์สีฟ้านะครับกับปลากระเบนนะเพื่อเอาความสามารถ Swift แล้วก็ความสามารถซีเรียสแต่ปัญหาตรงนี้เลยครับก็คือไอไดโนเสาร์สีฟ้าเนี่ยมันดันมีความสามารถ Glutton ติดมาด้วยนะครับทำให้ผมผสมประมาณ 20 รอบก็ไม่ได้สักทีได้แค่แยกมาอย่างละตัวก็คือซีเรียสตัวหนึ่งแล้วก็ Swift ตัวหนึ่งผมก็เลยเอาอนูบิสทั้ง 2 ตัวนี้มาผสมกันดีกว่า ซึ่งผลก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่าได้ Swift กับซีเรียสเยอะมากเลยนะครับก็อย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ความสามารถอะไรเนี่ยพยายามเอาให้มันตรงๆเนี่ยมาผสมกันดีกว่า ดีกว่ามีอะไรไม่รู้แทรกเข้ามามันจะได้ยากถึงยากมากๆและผมก็ไปได้มาอีกตัวหนึ่งที่มันมีคำสั่ง Runner Swift มันเพิ่มความเร็ว 30% ใช่ป่ะ Runner มันเพิ่ม 20% ก็เลยจะเก็บตัวนี้ไว้ใช้ในการทำต่อไปในอนาคต และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ผมเอาตัวที่มีความสามารถ Swift กับ Serious ไปผสมกับตัวที่มี Artisan กับ Work Slave นั่นเองครับ ก็ได้แบบที่ผมต้องการแล้วนะครับ ก็มีความสามารถทั้ง 4 ตรงไปตามเป้าประสงค์ที่ผมตั้งไว้คือเอาไว้ใช้ในการทำงานนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละสายเนี่ยควรมีความสามารถอะไรติดตัวบ้างนะครับ เมื่อกี้ที่เราทำกันเลยคือสาย Home Build ครับทำงานบ้านครับควรจะมี Artisan Work Slave Serious นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วในการทำงานนั่นเองนะครับแล้วก็มี Swift เพื่อเพิ่มความเร็วในการวิ่ง แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนั้นในการวิ่งสักเท่าไหร่เช่นฟาร์มอยู่กับที่เป็นหลักอะไรเงี้ยใช้ Lucky จะดีกว่านะครับเพราะว่า Lucky เนี่ยจะบวก Work Speed ให้อีก 15%แต่ว่า Lucky มันจะค่อนข้างหายากเลยครับคือท่านผู้ชมจะต้องเจอพวกโปเกมอนตัวใหญ่ๆ หรือว่าที่มันมีแสงระยิบระยับนั่นแหละครับทีนี้มาดูสาย Attack กันบ้างดีกว่าครับ อันแรกเลยครับ Legend นะครับ อันนี้คือเรียกได้ว่าไม่มีไม่ได้ แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปยันนู่นเลยท้ายเกมครับ เพราะว่าคือ Legend จะได้จากโปเกมอน 4 ตัวนี้เท่านั้นก็คือ Jet Dragon Frostallion นะฮะ แล้วก็ Paladius แล้วก็ Necromus 4 ตัวนี้เท่านั้นครับสำหรับจุดเกิดนะครับ เอา Jet Dragon ก่อนละกัน อยู่บริเวณด้านซ้ายบนของเกาะภูเขาไฟนะครับผมนี่นะ อยู่ตรงนี้นะ Jet Dragon Level 50 ส่วนม้าเนี่ยจะอยู่โซนด้านบนที่เป็นภูเขาหิมะนะครับ ด้านซ้ายบนของภูเขาหิมะก็จะเจอ ส่วนอีก 2 ตัวที่เป็นอัศวินนะครับ จะอยู่โซนทะเลทรายครับ ด้านบนสุดของเกาะทะเลทรายเลยครับ มันจะอยู่ด้วยกัน 2 ตัวเลยนะ ส่วนความสามารถอื่นที่ต้องมีก็คือ Muscle Head นะครับ Ferocious Berry Body นะครับ เพื่อที่จะบวกทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ ส่วน Lucky ก็อธิบายไปก่อนอันนี้ใช่ไหมว่าหายากนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงต้นเกมเราอาจจะเอา 3 อันนี้นะครับ แล้วก็ไปเอาอันสุดท้ายคือ Hooligan นะครับ ที่จะบวกพลังโจมตี 15%ครับ ทีนี้มาดูสายความเร็วกันบ้างดีกว่าครับ อันนี้ตรงไปตรงมาเลย เราเอาทุกอย่างที่มันบวก speed นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Swift อันนี้บวกเยอะสุด Legend นะฮะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าได้ยากนะครับ ต้องเล่นไปไกลก่อน แล้วก็มี Runner กับ Nimble นะครับ ซึ่งพวกนี้จะบวกความเร็วให้เราได้หมดทุกรายการครับ ทีนี้เรามาดูตัว support บ้างดีกว่านะครับ คือตัว support เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้ออกมาต่อสู้ หรือก็คือนกเหยี่ยวที่ผมชอบใช้โหนไปโหนมาคอยจุกหลบบอสนั่นเองครับ ตัวนี้ไม่ได้ออกมาสู้เลยเนาะแต่ติดตัวเราตลอดเวลา โปเกมอนพวกนี้เนี่ยควรจะมีความสามารถ motivational reader เพราะว่าจะเพิ่มความเร็วให้เรา 25%นะครับ แล้วก็อันนี้มีหรือไม่มีก็ได้ครับ Mine for Man อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่ต้องการจะไปขุดแร่ด้วยตัวเอง เข้าใจใช่ไหม <laughs> ขุดแร่ด้วยตัวเองไม่ได้ใช้โปเกมอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ Stronghold Strategist นะครับ อันนี้บวกพลังป้องกัน 10%และก็ Vanguard บวกพลังโจมตี 10%ครับ ถ้าเกิดใครงงเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับทำให้ดูแบบสดๆเลยทั้ง 4 สายนะครับ ไม่รู้จะมีคนสนใจหรือเปล่านะ ในที่สุดคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าลืมพูดประเด็นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เอาไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่ครับ ยังมีคอนเทนต์ให้ทำอีกเยอะกับเกม Palworld